แต่มึงแข่งนะเซตเนี้ยหลุยมึงอย่าแบบอย่าแผ่วไปเหมือนรอบที่แล้วอีก
ใช่พี่
แข่งจริงเซตเนี้ยแข่ง
โดนดิพี่มัน
นั่งดูอยู่
เรียนลมกันไม่ทันอ่ะ
พี่หมึกมาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มึงกลับบ้านเกิดเลย
<laughs> สูตรเลขอะไรอ่ะก็คืออันเนี้ยเราแยกทางกันแล้วโฟนไปเป็นหัวหน้าแก๊งวันได้หมดส่วนหมึก ยุบกันกีนังไปอยู่ SMD เหมือนเดิม
อะไรก็พี่ต้าเขาบอกเองว่าเราเป็นเพื่อนกันพี่น้องกัน
คือ
ก็หยอกเล่น
คือ
ก็เมื่อกี้ไง
เฮีย
กูหมายกูหมายถึงมึงกับกูเนี่ยมึงกับกูแหละไอ้เหี้ย
อ๋อก็ก็พี่บอกว่าออกมาผมก็ออกมาเลย
หลุยอันเนี้ยเออกูอยากรู้หลุยเมื่อวานเมื่อวานโดนได้ไงวะตอนแรกพี่นั่งดูอยู่ ที่มึงที่มึงชนะแทบทุกไฟเลยอะ กูก็ไปนอน
ใช่พี่หลังรีมามันก็โดนพี่
มูดเสียปะตอนรถตอนรถแต้มเสียเสียมูดปะตรงนั้น
มันแบบหลายอย่างอะคือเพื่อนมันหลับด้วยมันก็แบบว่ามูดมันก็เริ่มลงแหละมันโดน
ถามจริงใครหลับไว้เหี้ยแมตช์เดือดขนาดนี้
ไปบ้าของพี่ใบเนี่ย หลังรีมาหลับเลยเนี่ย
เออ
แล้วทีนี้แล้วทีนี้ก็ ปืนแคสอีกแล้วทีนี้แม่งก็โดน
เออแต่พี่ดูอยู่ไอ้ไอ้ไฟปืนแคสถ้าพี่ว่าถ้าเกิดอธิบายกับสภาดีเขาน่าจะให้นะเพราะว่ามึงคือมันเล่นจบไฟไปแล้วแล้วแคสตอนจบไฟถูกไหม
ใช่พี่ก็คือแคสตอนจะแยกย้ายแล้วทีนี้พี่ไซก็เข้ามาปุ๊บก็โดนเกี่ยวเลยสภาก็ไม่ปิดให้ทีนี้ก็โดนทอนยาวเลย
คือฝั่งเขาเข้าวงไปแล้วเหรอหรือว่าไง
ไม่ก็คือพี่ไซอะแคสตอนที่แบบว่าหมอมาชุบอะพี่หมอชุบแล้วพี่ไซแคส
อ๋อแล้วแล้วจะบอกสภาไว้ตอนนั้นไหมว่าแบบอย่าเพิ่งเปิดวงหรือว่าอะไรพวกนี้ได้บอกไว้แต่แรกปะ
ไม่ได้บอกพี่
อ๋อโอเค
ใช่แล้วทีนี้วงมันเปิดมาแล้วพี่ไซเข้ามาปุ๊บก็
ก็โดนเกี่ยวเลยเพราะไปโดนปืน
ใช่พี่ก็ไปคุยกับสภาว่าปิดก่อนได้ไหมสภาบอกไม่ได้ ก็โดนเลย
แต่มึงแข่งนะเซตเนี้ยหลุยมึงอย่าแบบอย่าแผ่วไปเหมือนรอบที่แล้วอีก
ใช่พี่
แข่งจริงเซตเนี้ยแข่ง
โดนดิพี่มัน
ดูอยู่
เรียนลมกันไม่ทันอ่ะมันเรื่องเรียนลมอะ ไฟท้ายแม่งก็โอ้โหไฟหน้าคุก
อะงี้ลูกบาส
ก็บัตรตบแมน
ม่วงม่วงโดเนทมา
พี่เห็นว่าไฟหน้าคุกอ่ะ
เออ
คิดถึงสูตรดำที่ขี่ บี เอ็ม สองมา
เออใช่ไฟไฟนั้นน่ะมึงมึงน่าชนะไปแล้วนะ
โดนไม้ลื้ออีกโอ้โห
ได้ครับผมเต็มที่เต็มที่
ตีแต่ละรอบ
แล้วคิดไงอยู่ๆมามาไล่สี เอ็ม ดี เนี่ย เป็นดำเดียวเหรอ
มัน ถ้ามองในมุมแก๊งอะพี่คือผมไม่ได้พันธมิตรกันอยู่ไงแบบว่าเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ ผมผมเคยแบบว่า บอกเขาไงว่าแบบว่า ฮูดอะไรเงี้ยอยากใส่ให้ชัดเจนเหมือนกันแต่ว่าพอเขาชนะมาเรื่อยๆขอชนะผมนี้เขากลางไง เขาเขาใส่ชุดปกติหยามผมไง
เฮ้ยไอ้โฟนอุ้มกูที่ปวดฉี่เดี๋ยวมา อุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ อุ้มกูดิชานมอู้มึงไปเลยมึงไปเลยกลัวตัวเป็นไงแหละสัตว์เอ้ย นะถามก่อนสูตรเลขอะไรวะ
เปลี่ยนฐานนักเตะมามันจะลิงเข้าขา
มาคนละครึ่งบ้านนี้หรือไง
นาคอสเรายังเสียสกอร์ให้มันอยู่เลยเราก็
ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมกินเต็มเอง
พี่หมึกมาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มึงกลับบ้านเกิดเลย
สูตรเลขอะไรอ่ะ
ใครใครแทงขายสี่มึงซวยกูบอกเลยกู
ไม่รู้
รวย
เอ้ดีดีดี
ร้านไหนจะได้ร้านไหนจะได้
ร้าน
เหี้ยเขาร้าน
ร้าน
อะไรนะ
เฮ้ย
ครับ จี ทู เอ็น ไป
เอ้ยมึงเป็นไรจูดี้
เอ้ยไปสเตเดียมนะสเตเดียม
สเตเดียมขาดสี่
ไปถึงร้านใหญ่
สเตเดียมขาด
สเตเดียมขาดกี่
โฟน
สเตเดียมผมมาหนึ่งแล้วเนี่ย
สเตเดียมขาดกี่
ต่อ
เอาสาม
ร้านใหญ่
สามตอนนี้ขาดสาม
ร้านใหญ่
ร้านใหญ่
ร้านใหญ่เหรอ
โอ้ยเหี้ย
ร้านใหญ่ร้านใหญ่
นัวมากมึงเป็นไร
ดูหลังสูตรผมดิยายายา
เหี้ยกลัวส้นตีนนักมึงแปดสองหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยแปดสองหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่สิบเอ็ดเหรอเนี่ยโชคดีนะโฟนโชคดีโชคดีขอให้โชคดีมีความสุข
อะไรครับ
พี่ครับพี่ดีทำอะไรอยู่
เอ้ยไอเสื้อข้างในมันอยู่ไหนวะโฟนมึงหายกูดิมีแต่กางเกงอะไรเต็มไปหมดอยู่บนเสื้อเนี่ยอยู่เลขอะไรโฟนเฮ้ยทำไมมีแต่กางเกงวะอะไรเนี่ยกูเลือกเสื้อทำไมเป็นกางเกงวะเฮ้ยใช่ปะเนี่ยคิดถึงคิดถึงคิดถึงสูตรนี้เหมือนกันนี่ไงเจอละขอกลับร่างเดิมแล้วกันแต่งแบบเดิมเป๊ะๆแล้วไทยมันอยู่ไหนวะเอ้ยโฟนไอ้ไทยอยู่ไหนวะโฟนเอ้ยแม่งไม่ตอบเคี้ยอะไรกูสักอย่างยอดจริงๆเจอละกางเกงน่าจะร้อยกว่า เอ๊ะมันเห็นเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอวะไม่น่าใช่นะแป๊บนึงนะเอ้ากางเกงหาย
คนที่คุณก็รู้ว่าใครโดเนทมา
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ได้ไปไหนอยู่ที่เดิม STAR TOWN คือบ้านเกิดน้องชาย
เฮียกูเห็นหลายรอบแล้วนะอย่าไอ้กางเกงกางเกงสีดำมันคืออันนี้เหรอครับทุกคนใช่ไหมมันคืออันนี้ใช่ไหมของ SMD อ่ะไอโฟนไปไหนแล้ววะเจอกัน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 โฟนโฟนเจอกัน
จอด
โฟนเอ๊ะมีปากไหมเนี่ย
ผมไปส่งกลับกลับกลับบ้าน
โอเคครับโอเคครับ
เอาวันไหนกำลังแตกก็เดี๋ยวผมด้วยนะ
<laughs> มันจะแตกเพราะพวกมึงไม่เข้ามาเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนด้วยนะครับว่าคนรอต่อคิวอยู่
โอ้เราต่อคิวต้องรอคุยกับหมึกไอเทสกันนะตอนนั้นหมึกน่าโดนใบแดงอยู่
เอาสวัสดีคนดู SMD ครับ
ครับผม
ลื่นปื๊ด
<laughs> นี่มาเอากูไปเอากูไปฝากฝากเนื้อฝากตัวเขาหน่อยเร็ว
โหลครับ SMD ครับ พี่พี SMD ครับ
เขางานร้านกันอยู่เมื่อกี้เท่าที่กูเข้าวอลไปนะ
โหลครับ SMD ครับ
เฮ้ยเหลือนเกินไอ้เหี้ย
อยู่ไหนนะครับพี่ผมเอาพี่หมึกมาส่งครับ
โอ้โคตรเหลือนเลยไอ้เหี้ย
ร้านเหล็กร้านเหล็กมาร้านเหล็กมามา
โอ้หล่อว่ะไอ้เหี้ยนึกถึงสมัยแบบตอนเข้า STAR TOWN มาแรกๆมาอยู่กับพี่ตอสอะอย่างนี้เลย
โชว์ผลงานคือร้านที่อะไรวะ
ร้านร้านเขาบอกว่าร้านอะไรนะ
ร้านเหล็ก
เอออร่อยคนดูสี่พันอะ <laughs> ร้านเหล็กคือร้านอะไรวะอ่าเอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวกูกูเดาให้กูขอเดานะคนดูร้านไหนคนดูร้านไหนครับ ก็คืออันเนี้ยเราแยกทางกันแล้วโฟนไปเป็นหัวหน้าแก๊งวันได้หมดส่วนหมึกยุบกันกินังไปอยู่ SMD เหมือนเดิมอันนี้คือร้านเอ้ยโฟนไอ้เหี้ย
กลัวที่
โคตร
เรามีสองแก๊งก็ทืบแม่งดิ
โคตรเลือนไอ้ควายไอ้เหี้ยกูไม่โดนใบกับมึงนะกูบอกก่อน
เอาไปต่อเอาไปต่อ
ทางไปเลเวลมั้งทางไปเลเวลมั้ง
มามาพี่หมึกมาโชว์ผลงานหน่อยโชว์ผลงานหน่อย
โคตรเลือนเลยมึงเนี่ยเอ้ยอ๋อนี่คือร้านอ๋อนี่ร้านใหญ่ครับเจอกันครับเจอกันครับน้องโฟนพี่จะคิดถึงเองตลอดไปนะโอเคไหม
เฮ้ยเขาย้ายร้านขึ้นมา
อ้าวเหรอ
เออพี่ฟังนะเรามีสองแก๊งเราชนมันเรารู้แม่งเลยถ้ามันติดเรื่อง
กูไม่สนกูไม่เล่นกูไม่เล่นกูบอกว่าการกินนางทำแก๊งเดียวเลยละกูลิ้นสองแฉกอยู่แล้ว แลนกลางมั้งแลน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 กลางมั้งแลนกลางมั้งไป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 แลนกลาง แลนกลางไอสัตว์